สิเบิ่ง หยุดตั้ง2 วันกลับมา มาเบิ่งอันนี้ แจม เหลือแต่ก้นขวด ผู้จัดการเด้นี่ขโมยกินเนี่ย ฮู้เลย บ่มีผู้ใดมากล้าเปิด lunch box แน่นอน It's only left, that's all. One scoop, one spoon left. มาขโมยกิน ขนมปังก็หมดเป็นแพ็ค ซื้อขนมปังไว้แพ็คหนึ่ง แจมก็หมดนะ หายไป2-3 วันนะ เนยก็ถูกขโมยกินนะ คนที่ขโมยก็คือผู้จัดการไอ้ดำเพื่อนซี้เรานั่นแหละ มันบ่ใคร่ซื้อกับข้าว มาทีไรก็มาหลอยกิน คำว่าหลอยก็คือ stealing นั่นแหละ ไม่ใช่ stealing ก็คือ picking up เอามาหลอยกินของกันและกันนะเนี่ย วันนี้ไม่มีอะไรกินนะ กลับมากิน toast ละกัน toast กับน้ำชาแก้ว ค่อยไปลงงานนะจ๊ะ แหม เครียดเลยนี่วันนี้ ได้ไปซื้อใหม่ ปานนั้นว่า อุ๊ย เธอทำไมกินแต่ของถูก ของถูกเนี่ย ซื้อของถูกที่สุดแล้วนะ ประมาณ 5 บาท 10 บาท ไม่ถึง 10 บาท ตีเป็นเงินไทย แต่ปานนั้นก็มาหลอยกินของเฮา ขนมปัง บางทีอยากจะแกล้งมัน คือขนมปังที่แบบว่าลดราคาหมดอายุวันนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเฮาเก็บในตู้เย็นนี่ก็เก็บได้ตั้ง 4-5 วันนะ มันไม่ขึ้นราเหมือนบ้านเรา ไม่เหมือนเมืองไทยนะ ที่อังกฤษอากาศมันหนาว เอาไปซื้อของโละมาใส่ในไอ้ถุงผ้า แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นพนักงานเนี่ย มันก็มาหลอยกิน แล้วทีนี้พอมันกินทีหนึ่งนะ ห้าหกชิ้นขนมปังอ่ะ มันก็บอกว่า อุ๊ย ทำไมเธอซื้อของอะไรนะ พวกชอบซื้อขนมปังหมดอายุแล้วมาใส่ตู้เย็น อ่ะ ก็มึงชอบขโมยของกูเนาะ แล้วจะให้ทำไงอ่ะ ซื้อของดีมาใส่มันก็กินหมด แม่นบ่ มันบ่กล้าซื้อ ไม่ลงทุนนะพวกเนี้ย พวกดำน่ะ มันชอบเหยียดคนอื่น ชอบเหยียดคนเอเชีย เอเชียน่ะนะ เขามีหน้ามีตานะจ๊ะ แต่เขาใช้เงินเป็น เขาไม่จำเป็นต้องซื้อของแพงมากิน เนาะ ไอ้พวกไร้สาระ ไอ้พวกเพื่อนที่ทำงาน พวกซกมก นี่เด้ วันนี้ก็คือได้อะไรกินวันเนี้ย นี่จะทำ having toast นะจ๊ะ ก่อนลงงาน มาครึ่งชั่วโมงแล้วเราจะทำกินทุกวันอย่างเงี้ย ถ้าเรามา บางที่ก็ไข่ดาว ไข่ดาวซอสแม็กกี้ ข้าวสวย แล้วค่อยลงงาน ช่วงพักเบรกตี 2 ไม่ได้พักแล้ว ขึ้นมากินน้ำชาแค่ 10 นาที ทำแก้วใหม่แล้วก็ลงไป ช่วงนี้นี่เขาบีบพนักงานออกนะ งานดีๆ หายาก เราต้องแบบทุ่มเทให้บริษัทมากถึงจะอยู่รอด เบรกไม่ค่อยจะมีแล้ว แล้วเราก็ทำให้เต็มใจ เอาไว้แค่นี้ก่อนละค่ะ ไปหากินขนมปังก่อน